อ่าอันนี้คือหัว พ่นยาทองเหลืองหนึ่งหนึ่งรูรุ่นมาตรฐานนะครับ ก็ขนาดรูน้ำก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก มิลนะครับ หนึ่งจุดหก มิลปรับได้นะครับ จะเร่งสักหน่อย อ่า นี่คือหนึ่งรูรุ่นมาตรฐานนะครับ รูน้ำ หนึ่งจุดหก มิลลิเมตร เป็นทองเหลือง นี่ตัวโชว์เราใช้ เครื่องพ่นแบตเตอรี่นะครับ มา มาโชว์ นะครับ หนึ่งรูรุ่นมาตรฐาน หนึ่งจุดหก มิลนะครับ ติดต่อสอบถามได้ที่ ชวาลพิชญ ดอท คอม